หนึ่งสองสามมาครับ ไปลงหูยก อย่าให้พ้นน้ำมืออย่าให้พ้นน้ำเอ้ยมืออย่าอุดดิ มือไม่พ้นน้ำปุ๊บ แล้วจะอุดทำไมเล่าหูปุ๊บมือพุ่งในน้ำเร็วๆ ปุ๊บ พุ่งเลย แล้วไม่รวบขาเหรอ เอ้ยอย่าเตะขาฟรีดิ อย่าเตะขาฟรี อะไรกันตั้งสมาธิก่อน โอ้ยมืออุดตรงนี้เหรอ เอ็งดึงมา นี่เหรอใช่เหรอ อย่ามั่วดิไปต่อ มาเร็วมาเร็ว มือลึกๆ อุดอีกแล้ว อย่าอุดพุ่งเลยแต่ละพุ่งเลย อุดทำไมอ่ะ ดูครูใหม่ดิ หูดึง ครูอุดเหรอ ครูอุดป่ะ ไม่ต้องมาแตะกันไม่ต้องมาแตะกัน ปุ๊บทีเดียวต้องไปเลย เอาไหม เอาหลุดเลยทีนี้ ดึงยกพุ่งเลย อย่าไปอุดที่หน้าอกเลย ตั้งสติก่อนนี่ขาแขนหลุดมาแล้วอย่าเตะขาฟรี มาเฮ้ย บูดึงยก ปล่อยไหลไปก่อนบู เวลาดึงแขนตึงๆอย่างงอแขนดึงแขนตึงปุ๊บ อย่าอุด ปุ๊บพักจะถีบที่วาเลนเอาตาเบี่ยงเข้ามาแล้ว โดนฟันหน้าแน่บู มืออย่าอุดอย่าเตะขาฟรี สมาธิเองหลุดอีกแล้ว อะไรไงนิ่งๆดิ ใจเย็นๆรีบไปไหน รีบไปไหน พี่เดช ครับ2 วิพอ1 2หู อะไรเองอย่ามั่วดิ จาน เดี๋ยวพอมือเปิดนี่แล้วอ่ะพอมือกดต้องยกหน้าด้วยครับไม่ใช่พอมือกดแล้วไล่ไม่ยกไม่เอาเปิดยกหน้ายกด้วยนะครับไหล2 วิพอขาชิด1 2แล้วยกหายใจเลยมาครับ ยก เชื่อผมไหมว่าเองลืมกรรเชียง เฮ้ยนิ่งๆดิ ไม่ต้องออกแรงเยอะเบาๆทักษะก่อนถ้าการออกแรงเยอะมันจบทุกอย่างเลยจำได้ไหม เข้าใจไหมครับ ถูกด่าเรื่องอะไรตอนแรกๆที่ร้องไห้อยู่อะที่พ่อมาเฝ้าแล้วก็สอยเล่นกับ11 โมงออกแรงเยอะเกินไปถูกต้องไหม มาเฮ้ย เรื่องเดิมอีกแล้วนะ เบาๆยก ย่อรวบปล่อยไหลไปหนึ่งสองดึงยก ก็ครูบอกแล้วว่า เมื่อไหร่ที่หน้าลงปล่อยลมเลยใช่ไหมครับเข้าใจไหมครับมาฮึบ ไม่ต้องเกร็งหูดยก ปล่อยลมหูหนึ่งสองดึงยก ดึง อะไรล่ะ ย่อรวบมือพุ่งย่อรวบดีๆกันเนี่ย เอ้ยขาอย่ามั่วดิอย่าหลายจังหวะดิ อย่าหลายจังหวะดิให้มือพุ่งก่อนแล้วขาเขาย่อรวบมือเวลาเปิดแขนตึงนะครับแล้วกดลงข้างล่างม้วนขึ้นมาไม่ใช่ดึงมาแล้วงอแขนนี้ไม่เอา งอแขนนี้ไม่เอากลางตบลงม้วนขึ้นนะครับไปดำน้ำใหม่เอ๊บ ปล่อยลมบูดกลางดึงยก ย่อรวบหนึ่งสองปล่อยลมยกยกได้แล้ว ย่อรวบ พอขาถูกแขนอุดอยู่อีก ไปแยกสมาธิไหม ไม่ต้องเฮ้ย ไปได้มา